พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมะกนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็สบายอยู่ แต่โรครุมเร้าเมื่อไหร่ก็ลำบาก หัวจิตหัวใจทีนี้ ต้องมีปัญญาต้องมีธรรมะ ต้องเป็นผู้มีสติ กายป่วย ทุกๆคนก็ต้องป่วยไม่มากก็น้อย บางคนก็ป่วยทางกายนี่ป่วยยาวเลย ถ้าหัวจิตหัวใจป่วยไปด้วย พิการไปด้วยนี่แย่เลยนะ แย่เลย เขาเรียกว่า ปัญญากับปัญหา ให้เป็นคู่ปรับกันนะ สติ ระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวเช่นกัน รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ เมื่อก่อนย้อนกลับไปแล้วเข้าใจว่าเราทำดี ก็จริงๆก็ทำดีนั่นแหละได้ความสบายใจ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนย้อนกลับไปถ้าสมมติเราทำหัวจิตหัวใจเราเกี่ยวกับการกระทำของเราเนี่ย คบกันอยู่ดีๆทำไมโอ้ เขาบอกว่า ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบถ้าถึงขนาดนั้นยุ่งเลยนะ ขนาดที่คนหนึ่ง ตายไปแล้ว ก็ยังไม่ให้กับไป วันเวลาผ่านไปผ่านไป ถ้าพูดถึงว่าใครทุกข์อ่ะ ใครตกนรก เหมือนกับเรา คนอื่น มีทรัพย์สินเงินทอง เขาร่ำรวยกว่าเรา ถ้าเราไปมัวถูกอิจฉาอยู่ อิจฉาตาร้อน ทุกข์ไหม ทุกข์เลยทุกข์เรานั่นแหละ ไม่ใช่ทุกข์เขานะถ้าเขาสร้าง ความทุกข์ให้แก่ตัวเองเขาก็ทุกข์ เราก็ทุกข์ ทุกข์ในใจนี่นะอย่าง ที่สุดของมันเยอะมากเลยสิ เยอะมาก หาวิธี จะเอาคืนบ้างนะได้หลายเรื่อง มันจะบอกว่าหัวจิตหัวใจเนี่ย หัวจิตหัวใจนี่สำคัญหัวจิตหัวใจเป็นตัวสั่งไง สั่งให้ไปทำโน่นทำนี่ วันนี้ทำให้คนดีเป็นคนเลวได้ไหมไม่ ปีนี้ทั้งปี ทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ไหมไม่ หลวงพ่อถึงบอกกันเสมอชวนคนเข้าใจ ชวนคนดีทำดีนะมันง่ายเพราะมันมีเชื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าไปชวนคนชั่วทำดี ถ้าเขาเอาด้วยก็ดี ถ้าเขาไม่เอาด้วยก็ไปทุกข์กับเขาเลย ในโลกอันนี้ก็อยู่เนี่ย มีคนสูงคนต่ำ มีคนดำคนขาว มีคนหิว หิวโหยเลยนะมีคนหิว ก็มีคนอิ่ม อิ่มทางกายนี่นะ อาหารเขาก็พร้อมอะไรก็เพียบพร้อม และการไปชิมโน่นชิมนี่ ทำโน่นทำนี่ ประกาศกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดใช่ไหมล่ะแต่สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนั้น ทุกคนตลอนตลอนอยู่ปัจจุบันเนี่ย ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ ที่เราไม่ได้หยุดได้อยู่ไม่ได้หยุดไม่ได้ยั้งเนี่ยก็เพราะว่า หามาใช้ หามากิน ก็ถึงบอกโอ้กระเพาะเนี่ย มันยิ่งกว่าเหวใหญ่เลยนะ ถมไม่เต็ม มันไม่เต็มหรอก มันไม่เต็ม ถ้าหัวจิตหัวใจเราที่นี่ โลภไปด้วย ลองก่อนที่เราจะทานเราตอนที่มันหิวเนี่ยมองเห็นอะไรจะกินหมด ขวางหน้าเหมือนจะกินหมดเลยนะ ท่านถึงได้กล่าวไว้ว่าโภชเนมัตตัญญุตา ความรู้จักในการรู้จักประมาณนะ ในการบริโภค ไม่ใช่บริโภคหรือใช้แล้วก็ ที่เหลือก็ทิ้งทิ้งขว้างๆนะเยอะแยะไปหมด หลวงพ่อเอามาทิ้งเยอะเหมือนกันนะ อาหารบนโต๊ะ เต็มโต๊ะไปหมดเลย นั่งกินอยู่สองคนอย่างนี้เป็นต้น เหลือนอกนั้นเหลือ เยอะเลย ทำอะไรก็ช่างทีนี้ เพราะกระเพาะนี่ใช่ไหมถึงมีฟาร์มเลี้ยงปลา มีโรงเพาะเห็ด ทุกสิ่งทุกอย่างมีฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ฟาร์มไก่ไข่เป็ดไข่อะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมล่ะ เพราะ โลกอันเนี้ย มันเป็นอยู่ลักษณะ มันเป็น วัฏจักรของมัน ท่านห้ามไม่ให้กินไหมไม่ห้าม ถ้ามีกินแต่ท่านไม่ ได้บอกว่าในบัณฑิตนักปราชญ์ไม่บอกไปขโมยมากินนะถ้าไม่มี ถ้ามีไปขโมยมากินไปปล้นมากินนะไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้น เกือบทุกเรื่องอย่างที่หลวงพ่อบอก เรารอภัยพิบัติ ภัยใกล้ตัวหรือห่างตัว ภัยใกล้ตัวหรือเปล่า ภัยใกล้ตัวเนี่ยมันมีของมันประจำของมันอยู่แล้วโดยที่เราปฏิเสธไม่ได้ อยู่นานเข้านานเข้าก็ อายุมากขึ้นความแก่ก็มาเยือนไง ความเจ็บ บางทีความเจ็บ มันมาก่อนความแก่ด้วยซ้ำไป แต่จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องแก่โดยสัจธรรม มันก็แก่มาจากท้องแม่นั่นนะถ้าพูดถึงตามแล้ว9 เดือน เราก็ถอยกลับไปเป็นเด็ก3 เดือนไม่ได้ ก็แก่แล้วแต่แก่มาเรื่อยนั่นแหละ แก่มา แต่มันนานเข้านานก็มันแก่งอมมาทีนี้ <laughs> มันแก่มากแล้ว มันก็แก่มาเรื่อยนะ ก็กาลเวลามันเกินกิน ชีวิตสรรพสัตว์ เกินกินอย่างเงี้ย เวลาเราไปเขียนออกมาเวลาเราแยกแยะอาการ32ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ดังเยอะแยะไปหมด แต่ความคิดอยู่สองอย่างนี่นะมันคิดสูงคิดต่ำคิดดีคิดชั่วก็อยู่ลักษณะ หลวงพ่อถึงบอกว่า ไม่ใช่คนเรียนจบสูงได้รับปริญญา เป็นคนดีเลยก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นเครื่องหมายของความดี ถ้าเขารับปริญญา สุดๆเลยก็ ป.ตรี ป.โท ป.เอก ป.ไหนก็ช่างถ้าเขาทำดีมันก็ดี แต่เขาไปทำชั่วลองดูดิ แต่ป.ไหนก็ช่างป.ตรี ป.โท ป.เอกไปทำชั่วมันก็ชั่วอยู่นั่นเอง เขาไม่ได้บอกว่าคนเรียนสูงทำดีแล้วไม่ ทำชั่วเป็นดีนะไม่ใช่มันไม่ใช่ มันก็เป็นสัจธรรมของมันอยู่ในตัวมันเนี่ยอย่างนี้ คนเราถ้าเกิดขึ้นมาถ้าควบคุมหัวจิตหัวใจได้เข้าใจ เอื้อต่อกัน เขาบอกว่า อย่างยกตัวอย่าง มันลืมไปหรือเปล่าหลายๆเรื่องเวลาเราพูดใช่ไหม ที่เขาบอกว่า ถ้าคนไม่ใช่หายใจก็ผิด โอ้โหน่าคิดนะเนาะ หายใจก็ผิด แต่พูดถึงตามหลัก อย่างใช้คำว่า รักพ่อรักแม่ รักพี่รักน้อง รักหลายรักเลยกระจายไปทั่วเลยไปทั่วเลย มันก็เป็นสิ่งที่ดีไง เป็นสิ่งที่ดี วันก่อนหลวงพ่อไปเยี่ยม ลูกศิษย์ ที่เมืองอุบล หลวงพ่อฝากว่าอยู่กับหลวงพ่อก็ รักหลวงพ่อเท่านั้นแหละ รักหลวงพ่อเนาะ เคารพหลวงพ่อเนาะ มันก็ไปได้เท่านั้นแหละก็อยู่ได้ ถ้าพูดถึงตามหลักเขาจึงได้บอกว่าที่ทำนะ ทำอยู่มันไม่ถูกใจเรา มันไม่ถูกกิเลสเรา เราไม่ชอบ เราจะไปดูตรงไหน เราก็ต้องดูจิตตัวเอง ดูจิตตัวเอง เขาถึงว่าคนร่ำคนรวย ถ้าเราพอยินดีโอ้ย อนุโมทนากับเขานะ สาธุดีใจกับเขานะเราก็มีความสุขใช่ไหม ถ้าตัวอิจฉาตาร้อนมันยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยตรงกันข้ามกันเลย เราก็ทุกข์ซะเองนั่นแหละ ทุกข์ซะเอง คนเกิดขึ้นมาทำไมฐานะหรือคุณงามความดีทำไม สร้างมาไม่เท่ากัน สร้างมาไม่เท่ากัน บางทีเป็นรุ่นพี่เราเกิดก่อนเราเรียกว่ารุ่นพี่ ไม่ได้ทำดี ทำดีไม่มาก บุญไม่มากอะไรนะ บุญ บารมีไม่มาก ก็อยู่ลักษณะ เราดูคติทางโลกไหมนะ ไม่ใช่ว่าคนเกิดก่อนรวยก่อนแล้วไม่ใช่นะ บางทีคนเกิดก่อนเราเนะ ทุกข์อยู่ก่อนเราแล้วทุกข์ยังทุกข์อยู่นั่นแหละ ไม่ได้เป็นผู้เป็นคนเลย ดูก็ยังเหมือนเดิมมันเนี่ย เหมือนเดิม แต่อายุทีนี้ วัยสังขารร่างกายเนี่ย มันทรุดไปทุกวัน หลวงพ่อเคย ไม่ใช่เคยทุกคนก็เคยนั่งคิดนะเนาะหลายๆเรื่อง หลวงพ่อกลับไป สถานที่เคยอยู่อาศัยไปดู คนที่คุ้นเคยก็มีบ้าง อย่างที่ผ่านมาปีเดือน เป็นอดีตแล้วนะเพิ่แป๊บเดียวนะ วันที่6 มิถุนายน น้องหลวงพ่อคนหนึ่งตาย อันนี้เก็บมาเล่าให้ฟัง หลวงพ่อไปนั่งทบทวนหลวงพ่อเคยอยู่ที่นั่นก็เป็นประมาณปี2 ปี คนที่จำได้ก็มีเราก็จำได้สัญญาใช่ไหมเราจำได้ไปเห็นตอนนี้โอ้แก่มากแล้ว อายุมากแล้ว บางคนเราไม่เคยเห็น อายุ 40-50 ปี เราก็ได้แง่คิด ได้แง่คิด เราจะต่างอะไรกับเขาไหมเนี่ยแต่เราได้เปรียบตรงที่เราได้มาทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี แต่เขายังอยู่นั่น บางทีเขามาเล่าให้ฟังมีลูกเท่านั้นแหละกี่คนนะมีหลานกี่คนนะแล้วก็ วันนี้ไปหากิน ไม่ได้เลย ไปหาอะไรรู้ไหมทำบาปนั่นแหละถ้าพูดถึงให้หลวงพ่อรับทราบรับฟังนะ ไปดักหนูก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ไปหากบหาเขียดไม่ได้สักตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่เขาทำมาก็ทำมา ไม่รู้กี่ชีวิตแล้ว มันผ่าน แล้วก็ว่าเคี่ยวหรือฟันของเรานะ เราเคี่ยวกระดูกกระเดี่ยวเขา กินเลือดกินเนื้อเขาเนี่ย ที่เขาบอกว่ากินช้างไม่เหลือกินเสือไม่อิ่มนะ จะเป็นคำพูดที่น่าคิดนะ เยอะมาก จากการทำบาปนี่แหละ จากการทำบาป อาจจะไม่ตรงตัวกับเรา อย่างน้องพ่อ สมมุติ อยากกิน องค์ประกอบทั้งเยอะแยะไปหมด หลวงพ่อพูดเปรียบเทียบมาว่าอย่างยกตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวส้มตำมัน มีอะไรผสมเข้าไปบ้าง เครื่องปรุงมีทั้งเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมด ไม่ใช่มี มะละกอแล้วก็เสร็จเลย เคี่ยวกิน ถ้ามันหิวจริงมันก็ได้นะ อด หิวมันหิวโซเลยเอา อะไรขวางหน้ากินหมด <laughs> อย่างนี้เป็นต้น เขาจึงบอกไปดูยักษ์ดูเปรตดูมารเราไปดูที่ไหน แล้วเวลา เราโกรธเราโมโหขึ้นมาเราโกรธ ความโกรธขึ้นมา เราเห็นเปรต เราเห็นไหม มันแสดงออก เราจะไปดูที่ไหนนะไปดูยักษ์ดูเปรตดูมารจะดูที่ไหน มารนี่แหละตรงเนี้ย แสดงออก บทบาทการแสดง แสดงจริงด้วยนะ เขาก็เก็บสิ่งเหล่านี้ไปแสดงละครให้เราดู มีตัวอิจฉาตาร้อนมีตัวละครตัวนี้เป็นแม่เป็นพ่อเป็นอะไร หลวงพ่อได้ยินเขาบอก ตอนนี้ท่านกำลังดังแล้วนะ ท่านกำลังดัง เขาเลยบอกว่า เขาถ้าเขาให้ไปแสดงละครไปแสดงหนังจะไปไหม ถ้าให้เป็นพระเอกจะไปอยู่ ให้เป็นพระเอกจะไปอยู่ พระเอกแห่งคุณงามความดีเอกแห่งคุณงามความดี มันเด่นชัดเลยนะ ถ้าพูดถึงบท การแสดง ชีวิตจริงเนี่ยยิ่งกว่าละครเนี่ย ยาวนาน ละครบางอย่างเขาแสดงเอาแสดงให้เราดูคนที่แสดงนะก็เพื่อปากเพื่อท้องใช่ไหม เพื่อปากเพื่อท้องก็เขาถนัดอย่างนั้นคนไปขายของทำไมในโลกทำไมไม่ขายทำไมไม่ขายอย่างเดียวกันทั้งหมดนะ ก็ความต้องการ น้องพ่อถึงบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้เนาะ ถึงมันมี น้อย เราต้องการมากๆความโลภความโกรธความหลง มันขมึงตึงตังเลยนะอย่างเงี้ย แสดงได้สมบทบาทเลย โอ้ยไม่ไหวเลย ไม่ต้องไปดูเปรต ไม่ดูไปดูยักษ์ดูเปรต ก็กินกัน เมื่อวานยังมีเลย ก็คนคุ้นเคย ฝันพ่อตาย ฝันนะ อยากกินลาบ ฝันยังเป็นบาปเลยเนาะ <laughs> อยากกินลาบ ลาบสดๆอย่างนี้เป็นต้น ลาบ <laughs> หลวงพ่อทำโอ้นี่เลย ฝันก็เป็นเหตุเหมือนกันเนาะฝัน หลวงพ่อถึงว่าหาความพอดีเถอะ ลดลง ลดโลภลดโกรธลดลบหลง ลดลงอ่ะนะ ถ้ามันลบล้างได้หมด มันลดมันละมันเลิกได้นะ จะเป็นสิ่งที่ บัณฑิตนักปราชญ์ ยกย่องสรรเสริญนะอย่างที่หลวงพ่อบอกตอนที่มันหิวเนี่ย ตอนที่กระเพาะ ความอยากมันเรียกร้องเนี่ย อะไรขวางหน้ามันจะกินได้หมดนะกินไปกินไป <laughs> เหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะเหลือไว้เต็มโต๊ะเลย เหลือไว้เต็มโต๊ะ เหลือไว้เต็มจานเลยเป็นต้น หลวงพ่อทั้งว่ากินไปเถอะบริโภคไปเถอะรับไปเถอะทานไปเถอะแต่ไม่ถึงอย่าไปหลงนะไม่ใช่ว่าไปทานอาหารที่ เขาบอกว่า จานแพงๆหรืออาหารที่มีขึ้นชื่อเป็นต้น อาหารมันไม่ทำให้คนชั่วเป็นคนดีได้นะ กินอาหารดีๆ ทานอร่อย ราคาแพง ถ้าเราไม่ทำดีมันก็ไม่ดีนะ มันเกี่ยวกับการทำดี อย่างที่หลวงพ่อว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ไปซื้อดีก็ซื้อไม่ได้ ซื้อบาปก็คงซื้อไม่ได้ มันจะพ้นจากการกระทำของเรานี่ ได้หลายเรื่องเมื่อวานหลวงพ่อไปงาน ฉลองครบรอบ160 ปีเมืองมหาสารคาม ก็มีงานเทศในพรรษาด้วยวันนี้ก็เช่นกันก็มี ก็ไปก็ได้ข่าวแล้ว คนที่รู้จักคุ้นเคย ล่วงไปแล้ว ตั้งศพตรงนั้นตั้งศพตรงนี้ ก็เป็นเรื่องปกติไง ที่มาเล่าให้ฟัง ชอบหลวงพ่อชอบเก็บมาเล่าให้ฟังเพราะอะไร มันจะได้เป็นเครื่องเตือนสติเราไง เตือนตัวเองนะเตือนคนเล่าด้วยอย่างหลวงพ่อนะ เอาละเอาอีกแล้ว คงไม่ใช่เป็นคนสุดท้ายหรอกที่เราได้ข่าวเนี่ย คงไม่ใช่ชีวิตสุดท้ายที่เราจะได้ยิน ถ้าตราบใดยังไม่เกิดอยู่ ก็ย่อมจะได้ข่าว คนตายอยู่เสมอเสมอเกิดคู่กับตายไง แต่ตอนที่ยังไม่ตายนะ ดำรงชีวิตแบบไหนเท่านั้นเอง ตามแบบฉบับ ตามแบบฉบับ หลวงพ่อถึงว่า ความคุ้นเคย สิ่งที่มีอยู่ที่มันเกิดอยู่ ในหัวจิตหัวใจของเรา บางคนก็ฝากบวช บางคนมีเหมือนกัน หลวงพ่อถามว่า พูดไว้แล้วเมื่อไหร่จะไปบวชเขาบอกบวชไม่ได้หรอกในพรรษาว่าไปนะ แล้วทีนี้มีใครเนาะจะห้ามคนทำดีในพรรษาไม่ต้องมาทำดีเราออกพรรษาก่อน ก็การที่มาบวช ลดละเลิก ไม่เบียดเบียน เอากายนี้มา กายนี้มาไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องไปเบียดเบียดเสียชีวิตของคนอื่น เบียดเบียนชีวิตคนอื่นอายุมากแล้วไม่เจอตั้งนาน บ่นไปหากิน หากบสักตัวก็ไม่เจอแล้ว ไม่ได้แล้วไปดักหนูก็ไม่ได้อย่างที่หลวงพ่อว่าที่เก็บมาเล่าฟังคือเราฟังด้วยความสลดหดหู่นะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเขาบอก แต่ยังอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่เดิมๆ ก็เบียดเบียนชีวิตเขาด้วย เครื่องล่อเครื่องหลอกมันเยอะแยะไปหมดทุกวันเนี่ย ไฟ หลอกตัวแมงใช่ไหม หลอกนนหลอกนี่ คนเราก็เช่นกันแสงสีทำให้คน ของ คนจิตใจมันว่องไปแล้ว เหมือนกับเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวกปัจจุบันนี่ จะเป็นโทรศัพท์ก็ดียานพาหนะก็ดีอะไรก็ดี ทุกอย่าง หลวงพ่อถึงว่าให้มันลงตัวได้ไหม ให้มันพอดีได้ไหม อย่าไปเบียดอย่าไปยัดเยียดความทุกข์ให้กับคนอื่น เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทั้งใจเราก็ไม่ชอบ เราไปยัดเยียดให้คนอื่น เราหิวเขาก็หิว อาจจะหิวไม่พร้อมกัน เราโหยเขาก็โหยนะ หิวโหยอย่างนี้ต้น หิวโซเลยบางคน ไม่มี เหมือนกับทุกวันเนี่ย สัตว์เลี้ยงทั่วๆไป โอ้เกาะกลุ่มมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เยอะเหลือเกิน มันควบคุมไม่หวาดไม่ไหวเลยใช่ไหมเรามีความสุขกัน ทำคุณงามความดีกันนะหลวงพ่อลาไปก่อน คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ